วิเคราะห์บอลวันนี้ครับวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่กับผมเฮียโจบอลเต็งกันอีกเช่นเคยนะครับก็จะมาทำการวิเคราะห์ฟุตบอล ห้า คู่กันเหมือนเดิมและก่อนที่เราจะเริ่มทำการวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับมาดูดีกว่าว่า ห้า คู่ที่เฮียโจให้ไปเมื่อวานมีคู่ไหนเข้าคู่ไหนเสียกันบ้างมาดูกันครับมาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับกับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษระหว่างแอสตันวิลล่าพบกับสเปอร์นะครับคู่นี้เฮียโจให้วางไปที่แอสตันวิลล่านะครับจบเกมผลปรากฏว่าวิลล่าเปิดบ้านแพ้สเปอร์หนักถึงศูนย์ประตูต่อสี่เลยนะครับคู่นี้ก็เสียเยอะมากท่านผู้ชมครับโอ้ต้องขออภัยด้วยนะใครมันจะไปคิดว่าสเปอร์มันจะองลงนัดนี้นะครับคู่ต่อมาเป็นลิเวอร์พูลพบกับแมนซิตี้นะครับผมคู่นี้เฮียโจเนี่ยให้วางไปที่ลิเวอร์พูลจบเกมผลปรากฏว่าลิเวอร์พูลก็สามารถเปิดบ้านยันเสมอกับแมนซิตี้ไปที่ หนึ่งหนึ่ง นะครับใครที่ตามคู่นี้ก็เข้าครึ่งนะ คู่ต่อมาเป็นศึกบุนเดสลีกาเยอรมันระหว่างเลเวอร์คูเซ่นพบกับโวกบวกนะครับคู่นี้เฮียโจให้ต่อไปที่เลเวอร์คูเซ่นจบเกมผลปรากฏว่าเลเวอร์คูเซ่นก็เปิดบ้านตบโวกบวกไปที่ สองศูนย์ คู่นี้กินเต็มครับ คู่ต่อมาศึกกันโชซีเรียอาระหว่างยูเวนตุสพบกับอตาลันตานะครับคู่นี้เฮียโจให้รองไปที่อตาลันตาจบเกมผลปรากฏว่าอตาลันตาก็บุกมาเสมอกับทางด้านของยูเวนตุสไปที่ สองสอง คู่นี้ก็เข้าครึ่งนะครับ คู่สุดท้ายครับฟิออเรนติน่าพบกับโรม่าคู่นี้เฮียโจให้วางไปที่โรม่าจบเกมผลปรากฏว่าคู่นี้เสมอกันไปที่ สองสอง คู่นี้ยกนะครับอ่ะ โอเคนะครับผม ห้าคู่ที่ให้ไปเมื่อวานก็เข้าสามเสียหนึ่งแล้วก็ยกอีกหนึ่งคู่นะครับท่านผู้ชมครับอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามารับชมรับฟังการวิเคราะห์ฟุตบอลของวันนี้กันครับ เอาละฮะมาเริ่มกันที่คู่แรกกับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษระหว่างเชลซีพบกับนิวคาสเซิลเตะกันที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เวลาตีสามนะครับราคาบอลเปิดมาที่เชลซีเป็นฝ่ายต่อครึ่งลูก มาดูตารางคะแนนของทั้งสองทีมนะครับผมคู่นี้เนี่ยลงเตะกันมาที่ ยี่สิบหก นัดนะครับเชลซีก็ชนะมา สิบ เสมอ หก แพ้ไป สิบ ได้มา สี่สิบสี่ เสียไปที่ สี่สิบสาม มีอยู่ สามสิบหก แต้มตอนนี้อยู่ที่อันดับ สิบเอ็ด นะครับส่วนฝั่งนิวคาสเซิลลงเตะมา ยี่สิบเจ็ด นัดชนะมา สิบสอง เสมอ สี่ แพ้ไป สิบเอ็ด ได้มา ห้าสิบเจ็ด เสียไป สี่สิบห้า มีอยู่ สี่สิบ แต้มตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบ เลยนะครับผลงานการพบกันของคู่นี้ สิบ นัดหลังสุดที่เจอกันมานะครับผมก็เป็นทางฝั่งเชลซีที่ทำได้ดีกว่านิดหน่อยนะครับโดยเอาชนะทางด้านนิวคาสเซิลไปที่ สี่ เกมเสมอกันไป สาม เกมแล้วก็แพ้กับนิวคาสเซิลสาม เกมนะครับถ้าดูจากสถิติตรงนี้นะครับผม ห้า เกมหลังสุดที่คู่นี้เจอกันมาเชลซียังไม่เคยเอาชนะนิวคาสเซิลได้เลยนะครับโดยแพ้ไป สอง แล้วก็เสมอกันไป สาม เกมนะโอ้โหถือว่าเป็นบอลแพ้ทางกันอยู่พอสมควรนะครับคู่นี้ มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทั้งสองทีมเริ่มที่เชลซีนะครับผม สิบ นัดหลังสุดชนะมา สี่ เสมอ สี่ แพ้ไป สอง นะครับทำเงินไปที่ ห้า เกมแล้วก็เสียไปที่ ห้า เกม เกมล่าสุดของเขาเนี่ยก็บุกไปเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดมาที่ สองสอง นะครับนั่นทำให้ หก เกมหลังสุดของเชลซียังไม่แพ้ใครเลยนะครับผมเข้าวินไป สาม แล้วก็จบเจ้าไปที่ สาม เกมนะครับส่วนฝั่งนิวคาสเซิลนะครับผม สิบ นัดชนะมา ห้า เสมอ สาม แพ้ไป สอง ทำเงินไปที่ ห้า เกมแล้วก็เสียไปที่ ห้า เกมนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มวูฟแฮมตันไปที่ สามศูนย์ นะครับสองเกมหลังสุดของทางด้านนิวคาสเซิลก็ยังไม่แพ้ใครเหมือนกันนะครับ มาดูเกมในบ้านของเชลซีนะครับผมในบ้านของพวกเขา สิบ นัดหลังสุดชนะมา หก เสมอ สาม แพ้ไป หนึ่ง ในบ้านทำเงินไปที่ สาม เกมจบเจ้า สอง เกมแล้วก็เสียไปที่ ห้า เกมนะครับส่วนทางฝั่งนิวคาสเซิลในฐานะทีมเยือนนะครับผม สิบ นัดหลังสุดชนะมา สี่ เสมอ สอง แพ้ไป สี่ นอกบ้านทำเงินไปที่ ห้า เกมแล้วก็เสียไปที่ ห้า เกมนะครับสองเกมหลังสุดในฐานะทีมเยือนของนิวคาสเซิลยังเอาชนะใครไม่ได้เลยนะ มาดูความพร้อมก่อนเกมของทั้ง สอง ทีมนะครับผมเริ่มที่เจ้าบ้านเชลซีของกุนซือมาริซิโอโปเชติโนเพิ่งจะบุกเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดมา สองสอง สำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามเนี่ยจะไร้เงาเรวี่โควิลกับเบนชิเวลสองแนวรับตัวเก่งที่เจ็บเข้ามาสดๆร้อนๆจากแมตช์ดังกล่าวนะครับคาดว่าโปเชติโนเนี่ยเตรียมวางหมากในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยจะมีนิโคลัสแจ็กสันออกสตาร์ทยืนเป้าล่าสกอร์แล้วก็ใช้ทางด้านของมิโคไรมูริตรับจ็อบเป็นเพลย์เมเกอร์คอยสนับสนุนนะครับส่วนทางฝั่งนิวคาสเซิลของกุนซือเอ็ดดี้ฮาวเพิ่งจะเปิดรังถล่มเอาชนะวูฟมา สามศูนย์ สำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะจะไม่สามารถใช้งานลูอิสฮอลกองหลังตัวยืมที่ห้ามลงพบต้นสังกัดแม่นะครับคาดว่าฮาวเนี่ยเตรียมจัดทัพในระบบ สี่ สาม สาม โดยจะมีฮาวิบรานอเล็กซานเดอร์อิซักและแอนโทนีกอร์ดอนเป็นสามประสานแดนหน้าคอยล่าสกอร์ตามสูตรน่าจะเป็นเกมที่หวดกันสนุกสูสีและแน่นอนนะครับไม่น่าจะมีผู้ชนะอีกด้วยเพราะระดับนิวคาสเซิลที่ตลอด หก เกมลีกท้ายเนี่ยแพ้ให้กับอาร์เซนอลเพียงแค่ครั้งเดียวและกดไปดอนอสิบหก ประตูคงไม่ยอมให้ใครมาลูบคมกันง่ายๆนะครับประกอบกับเจ้าถิ่นเชลซีช่วงหลังอาการก็น่าเป็นห่วงนะด้วยการคว้าชัยมาเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับตลอด ห้า เกมลีกที่ผ่านมาแถมโดนยิงไปกว่า สิบสี่ ประตูแถมก่อนเกมเนี่ยจะไร้เงาเรวี่โควิลกับเบนชิเวลสองแนวรับที่พอเหลืออยู่ไปอีกนะครับแน่นอนว่าทรัพยากรที่เหลือน้อยแบบนี้เนี่ยน่าจะหมุนเวียนหรือเปลี่ยนเกมอะไรไม่ได้มากนอกจากนี้สถิติการพบกัน สองถึงสาม ปีหลังเนี่ยก็ไม่เคยเอาชนะนิวคาสเซิลได้เลยนะครับฉะนั้นไม่แปลกที่จะขออยู่รองประคองตัวไม่กลัวตายเกมนี้เชียร์ไปที่สาลิกาดงลงเป็นยิงนะครับ สกอร์ที่ผมคาดการณ์นะครับนิวคาสเซิลจะบุกมาเสมอกับเชลซีไปที่ หนึ่งหนึ่ง ครับ คู่ต่อมาเป็นศึกกันโชซีเรียระหว่างลาซิโอพบกับอูดิเนเซ่เตะกันที่สนามสเตโอโอลิมปิโกนะครับผมเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีราคาบอลเนี่ยเปิดมาที่ลาซิโอเป็นฝ่ายต่อครึ่งลูกนะครับ มาดูตารางคะแนนของทั้ง สอง ทีมเริ่มที่เจ้าบ้านลาซิโอลงเตะไป ยี่สิบเจ็ด นัดชนะมา สิบสอง เสมอ สี่ แพ้ไป สิบเอ็ด ได้มา สามสิบสองอ่าเสียไป ยี่สิบเก้า นะครับผมมีอยู่ สี่สิบ แต้มตอนนี้อยู่อันดับที่ เก้า ของกันโชซีเรียส่วนทางฝั่งอูดิเนเซ่นะครับผมลงเตะไป ยี่สิบเจ็ด นัดเท่ากันชนะมา สาม เสมอ สิบห้า แพ้ไป เก้า ได้มา ยี่สิบหก เสียไป สี่สิบเอ็ด มีอยู่ ยี่สิบสี่ แต้มตอนนี้อยู่ที่อันดับ สิบเจ็ด นะครับมาดูผลงานการพบกันของคู่นี้นะครับผม สิบ นัดหลังสุดที่เจอกันมาก็เป็นทางฝั่งลาซิโอนะครับที่ทำได้ดีกว่าโดยเอาชนะอูดิเนเซ่ไปที่ สี่ เกมเสมอกันไป ห้า เกมแล้วก็แพ้ให้กับอูดิเนเซ่ไปที่ หนึ่ง เกมนะครับเกมที่แพ้อูดิเนเซ่เนี่ยก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันยี่สิบ โน่นเลยนะครับถ้าเกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นทางฝั่งลาซิโอที่บุกไปตบอูดิเนเซ่ถึงถิ่นหนึ่งประตูต่อสองนะครับทำให้ หก เกมหลังสุดที่เจอกันมาลาซิโอไม่เคยแพ้กับอูดิเนเซ่เลยนะครับส่วนมากหนักไปทางเสมอนะ มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมานะครับผมลาซิโอสิบนัดหลังสุดชนะมาสามเสมอหนึ่งแพ้ไปหกทำเงินไปที่สามเกมจบเจ้าหนึ่งเกมแล้วก็เสียไปที่หกเกมนะครับสามเกมล่าสุดของลาซิโอแพ้รวดทั้งสามเกมเลยนะส่วนทางฝั่งอูดิเนเซ่นะครับผมสิบนัดหลังสุดชนะมาสองเสมอสี่แพ้ไปสี่นะครับทำเงินไปที่สามเกมแล้วก็เสียไปที่ เจ็ดเกมนะครับเกมล่าสุดของเขาก็เปิดบ้านเสมอกับซาแลนิตาน่า หนึ่งหนึ่ง ทำให้สามเกมหลังสุดของอูดิเนเซ่เนี่ยก็ยังชนะใครไม่ได้นะครับมาดูเกมในบ้านของทางด้านลาซิโอกันบ้างนะครับผมในบ้านของพวกเขาสิบนัดหลังสุดชนะมาหกเสมอหนึ่งแพ้ไปสามในบ้านทำเงินไปที่ห้าเกมจบเจ้าสองเกมแล้วก็เสียไปที่สามเกมนะครับสองเกมหลังสุดในฐานะเจ้าบ้านของพวกเขาก็แพ้คาบ้านทั้งสองนัดเลยนะส่วนทางฝั่งอูดิเนเซ่นะครับผมในฐานะทีมเยือนของพวกเขาเก้านัดหลังสุดชนะมาสองเสมอสามแพ้ไปสี่นะครับทำเงินไปที่ห้าเกมแล้วก็เสียไปที่สี่เกมนะครับ มาดูความพร้อมก่อนเกมของทั้ง สอง ทีมนะครับผมเจ้าถิ่นลาซิโอของกุนซือมาริซิโอซารีผลงานในลีกย่ำแย่นะครับแพ้มา สอง นัดติดต่อกันแถมเกมแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เพิ่งจะบุกไปแพ้กับบาเยิร์นแบบหมดรูปมาศูนย์ประตูต่อสามนะครับส่วนสภาพความพร้อมนั้นเกมวันนี้เนี่ยถือว่าเสียหายหนักเพราะจะไม่มีผู้เล่นอย่างอดัมมาลูซิกกับลูก้าเปเลกินี่สองฟูลแบ็กและกองกลางคนสำคัญอย่างมาติโอเกนดูซี่ที่พากันโดนโทษแบนทั้งสามรายนะครับหมดสิทธิ์ช่วยทีมในเกมนี้ขณะที่ตัวเจ็บก็มีแต่หน้าเดิมๆด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาเนี่ยจะใช้ระบบ สี่ สาม สาม โดยที่สามประสานแดนหน้าจะใช้ฟิลิเป้เอเนอร์ซอนชิโร่อิมโมเบเล่แล้วก็ทางด้านของมาร์เตียซักคันยี่ลงล่าตะข่ายร่วมกันนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนอูดิเนเซ่ภายใต้การนำทีมของกาบิเอเล่ชอฟฟี่ผลงานในลีกห้าเกมหลังสุดของพวกเขาเนี่ยเก็บชัยไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับส่วนสภาพความพร้อมนั้นเกมนี้เนี่ยจะขาดคิดยองเอโบเซเล่กับวาเรสนะครับที่ติดโทษแบนหมดสิทธิ์ลงสนามยังไงก็ตามนะครับข่าวดีก็ยังพอมีเพราะจะได้กองหลังอย่างโทมัสคิสเตนเซนพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมอีกครั้งขณะที่ตัวเจ็บก็มีแต่หน้าเดิมๆนะครับด้านการจัดทัพคาดว่าจะใช้ระบบ สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง โดยที่แนวรุกจะใช้ฟอรองโตแวงคอยสร้างสรรค์เกมสนับสนุนกองหน้าอย่างโรเลนโซลูก้าลงบู๊ในเกมนี้เจ้าทีมลาซิโอช่วงหลังผลงานย่ำแย่หนักเพราะแพ้มาสามเกมติดต่อกันรวมทุกรายการเกมรุกอยู่ดีๆก็ช็อตไปเรื่อยๆนะครับยิงได้น้อยลงสามเกมหลังสุดเนี่ยยิงไปเพียงแค่หนึ่งลูกเท่านั้นขณะที่ฝั่งทีมเยือนของอูดิเนเซ่ผลงานลุ่มๆดอนๆส่วนใหญ่มักจะจบไปทางเสมอกับคู่แข่งนะครับเลยราคาเปิดให้เจ้าถิ่นเป็นฝ่ายต่อครึ่งลูกแนะนำว่าอยู่ฝั่งรองทีมเยือนดีกว่านะเนื่องจากช่วงหลังลาซิโอฟอร์มแผ่วลงไปอย่างมากขณะที่อูดิเนเซ่ช่วงหลังก็แพ้ยากขึ้นอีกด้วยนะครับเกมนี้ก็เลยมองว่าสูสีอย่างแน่นอนดังนั้นเนี่ยอยู่รองดีที่สุดนะครับสกอร์ที่ผมคาดการณ์นะครับอูดิเนเซ่จะบุกมาเสมอกับลาซิโอไปที่ หนึ่งหนึ่ง ครับ มาต่อกันที่คู่ที่สามกันเลยนะครับผมกับศึกลาลิกาสเปนระหว่างอาเมเรียพบกับเซบีย่าเตะกันที่สนาม Power Horse Stadium นะครับผมเวลาตีสามราคาบอลเปิดมาที่เซบีย่าเป็นฝ่ายต่อปอปอ มาดูตารางคะแนนของทั้งสองทีมนะครับผมเริ่มที่เจ้าบ้านอาเมเรียลงเตะในลาลิก้าไป ยี่สิบเจ็ด นัดยังไม่ชนะใครเลยนะเนี่ยแล้วก็เสมอไป เก้า แพ้ไปถึง สิบแปด นะครับได้มา ยี่สิบห้า เสียไปแล้ว ห้าสิบห้า ลูกนะครับมีอยู่ เก้า แต้มตอนนี้เนี่ยก็อยู่อันดับบ๊วยที่ ยี่สิบ เลยนะครับส่วนทางฝั่งเซบีย่าลงเตะมา ยี่สิบเจ็ด นัดในลาลิก้าก็ชนะมา หก เสมอ เก้า แพ้ไป สิบสอง ได้มา สามสิบสาม เสียไป สี่สิบ มีอยู่ ยี่สิบเจ็ด แต้มนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบสี่ นะผลงานการพบกันของคู่นี้ สิบ นัดหลังสุดนะครับผมเป็นทางฝั่งเซบีย่าที่ทำได้ดีกว่าโดยเอาชนะอาเมเรียไปที่ แปด เกมนะครับผมเสมอกันไป หนึ่ง เกมแล้วก็แพ้กับอาเมเรียไปที่ หนึ่ง เกมนะครับสองเกมหลังสุดที่เจอกันก็เป็นเซบีย่านะครับผมที่เอาชนะอาเมเรียทั้งสองเกมและยิงสองเกมรวมกันเนี่ยถึงเจ็ดประตูเลยทีเดียวนะครับมาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทั้งสองทีมเริ่มที่เจ้าบ้านอาเมเรียนะครับผมสิบนัดหลังสุดยังไม่ชนะใครเลยนะเนี่ยเสมอสี่แพ้ไปถึงหกนะครับแต่ถ้าดูตรงนี้เนี่ยพวกเขาก็ทำเงินได้ดีนะครับทำเงินไปถึงหกเกมแล้วก็เสียไปที่สี่เกมนะครับส่วนทางฝั่งเซบีย่านะครับผมสิบนัดหลังสุดชนะมาสี่เสมอสองแพ้ไปสี่ทำเงินไปที่หกเกมแล้วก็เสียไปที่สี่เกมเช่นเดียวกันนะครับเกมล่าสุดเนี่ยก็คืนฟอร์มนะครับผมเปิดบ้านตบโซเซดัดมาที่สามประตูต่อสองมาดูเกมในบ้านของทางด้านอเมเรียกันบ้างนะครับผมในบ้านของพวกเขาแปดนัดก็ยังไม่ชนะใครเลยนะเสมอห้าแพ้ไปสามนะครับในบ้านทำเงินไปถึงสี่เกมจบเจ้าหนึ่งเกมแล้วก็เสียไปที่สามเกมนะครับถ้าดูอย่างนี้นะครับผมอเมเรียแม้ว่าจะไม่ชนะใครนะครับผมแต่พวกเขาก็ทำเงินอยู่เรื่อยๆเหมือนกันนะครับทำเงินดีซะด้วยนะมาดูทางฝั่งทีมเยือนเซบีย่ากันบ้างนะครับผมสิบนัดหลังสุดชนะมาสี่เสมอหนึ่งแพ้ไปห้านะครับเซบีย่าทำเงินนอกบ้านไปถึงเจ็ดเกมนะครับผมแล้วก็เสียไปที่สามเกมนะครับ อ่ามาดูสภาพความพร้อมล่าสุดของทั้ง สอง ทีมนะครับผมอัลเมเรียเนี่ยจะไม่สามารถใช้งานเลโอปัปติเตานะครับกับหลุยส์โซเลสสองตัวเจ็บค้างสต็อกซึ่งยังไม่หายดีนะครับรวมไปถึงปราการหลังอย่างบรูโน่ลายาที่ติดโทษแบนเนื่องจากเจอไล่ออกระหว่างแมตช์ดังกล่าวนะคาดว่าอเล็กเกนเตเยสจะลงปักหลักแบ็กซ้ายแทนที่เหลือเนี่ยเตรียมส่งหน้าเดิมในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับโดยจะมีแอนโทนีโลซาโนออกสตาร์ทยืนหน้าตาข่ายแล้วก็ใช้โจนาธานวิเอรายืนกลางรุกนะครับส่วนทางฝั่งเซบีย่าทีมเยือนยังไม่สามารถใช้งานลูเซียนอากูเม่กองกลางตัวสำรองที่ยังเจ็บอยู่นะครับแต่จะได้ลูคัสโอคัมโปสกับชิบิลโซที่กอดคอกันพ้นโทษแบนกลับมาเป็นตัวเลือกแต่ก็คงต้องนั่งสำรองไปก่อนนะครับเพราะเซตเดิมจากแมตช์ชนะโซเซดาด สามสอง ยังพร้อมลงสนามตามระบบ ห้า สาม สอง โดยจะมียูเซฟเอนเนซิลี่ที่กดไป สอง เม็ดนัดก่อนเนี่ยลงลาดตะข่ายร่วมกับอิซักโรเมโรอเมเรียผลงานยังไม่ฟื้นกลับมานะครับเพราะเป็นทีมเดียวที่ยังสะกดชัยไม่เจอนะตั้งแต่เปิดซีซั่นมานะครับ ยี่สิบเจ็ด นัดแต่ช่วงหลังเนี่ยก็มีลูกแพ้ยากในบ้านมาอวดนะเมื่อแพ้แค่ สาม ตลอด สิบ แมตช์ที่ผ่านมาจึงพอจะมีลุ้นเก็บ หนึ่ง คะแนนอยู่เหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่ง่ายนะเนื่องจากชั่วโมงนี้เซบีย่าก็มาแรงเมื่อเข้าวินไปถึง สาม จาก ห้า นัดหลังสุดแล้วก็แพ้แค่ครั้งเดียวนะครับแต่ว่าสถิตินอกบ้านย่ำแย่เช่นกันเมื่อแพ้ไปถึง สาม ใน ห้า เกมที่ผ่านมานะครับแต่ก็ออกไปเจอกับคู่แข่งระดับโซนบอลของตารางทั้งหมดซึ่งวันนี้เนี่ยมาเยือนทีมบ๊วยที่ยังไม่ชนะใครแถมเจ้าบ้านน่าจะหมดไฟในการอยู่รอดไปแล้วนะครับเนื่องจากตามโซนปลอดภัยถึง สิบห้า คะแนนดังนั้นถ้าให้เลือกเชียร์ยังชอบทีมเยือนมากกว่านะครับราคาครึ่งลูกเนี่ยวางบอลต่อเซบีย่าดีกว่านะครับสกอร์ที่ผมคาดการเซบีย่าจะบุกมาชนะอัลเมเรียไปที่ ศูนย์หนึ่ง ครับคู่ต่อมาเป็นศึกโปรตุเกสพรีเมียร์ลีการะหว่างกิวิเซนเต้พบกับชาเวสเตะกันที่สนามเอส ดี โอ ซิดาสเดบาซิลอสเวลาตีสามสิบห้านาทีนะครับราคาบอลเปิดมาที่กิวิเซนเต้เป็นฝ่ายต่อครึ่งลูกมาดูตารางคะแนนของทั้งสองทีมนะครับผมเริ่มที่เจ้าบ้านกิวิเซนเต้ลงเตะมา ยี่สิบสี่ นัดชนะมา เจ็ด เสมอ หก แพ้ไป สิบเอ็ด ได้มา สามสิบสี่ เสียไป สามสิบเจ็ด มีอยู่ ยี่สิบเจ็ด แต้มตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบ นะครับส่วนทางฝั่งชาเวสนะครับผมลงเตะมา ยี่สิบสี่ นัดเท่ากันชนะมา สี่ เสมอ หก แพ้ไป สิบสี่ ได้มา ยี่สิบสี่ เสียไป ห้าสิบสี่ มีอยู่ สิบแปด แต้มนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบแปด ด้วยผลงานการพบกันของคู่นี้นะครับผม สิบ นัดหลังสุดที่เจอกันมาก็เป็นทางฝั่งซาเวสที่ทำได้ดีกว่านะครับโดยเอาชนะกิวิเซนเต้ไปที่ เจ็ด เกมเสมอกันไป สาม เกมและไม่เคยแพ้กับกิวิเซนเต้เลยนะครับเกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นชาเวสที่เปิดบ้านตบกิวิเซนเต้ไปที่ สี่ประตูต่อสองเลยนะครับถือว่าคู่นี้เนี่ยเป็นบอลแพ้ทางกันพอสมควรนะครับมาดูผลงานในการแข่งขันที่ผ่านมาของทั้ง สอง ทีมเริ่มที่เจ้าบ้านกิวิเซนเต้ สิบ นัดหลังสุดชนะมา สี่ เสมอ สาม แพ้ไป สาม นะครับทำเงินไปที่ หก เกมแล้วก็เสียไปที่ สี่ เกมนะครับอย่างเกมล่าสุดของเขาก็บุกไปเสมอกับคาซาเพียมาที่ ศูนย์ศูนย์ ทำให้ สาม เกมหลังสุดของพวกเขาก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับส่วนทางฝั่งชาเวสนะ สิบ นัดหลังสุดชนะมา หนึ่ง เสมอ ห้า แพ้ไป สี่ ชาเวสทำเงินไปถึง หก เกมจบเจ้า สาม เกมแล้วก็เสียไปที่ หนึ่ง เกมนะครับเกมล่าสุดก็เปิดบ้านแพ้กับอาโรกาไปที่ หนึ่งต่อห้า เลยนะทำให้ สอง เกมหลังสุดของพวกเขาก็ยังไม่ชนะใครนะครับมาดูเกมในบ้านของทางด้านกิวิเซนเต้นะครับผม เก้า นัดชนะมา สาม เสมอ ห้า แพ้ไป หนึ่ง ในบ้านทำเงินไปที่ ห้า เกมจบเจ้า หนึ่ง เกมแล้วก็เสียไปที่ สาม เกมนะครับ สอง เกมหลังสุดในฐานะเจ้าบ้านของพวกเขาเนี่ยก็ยังไม่ชนะใครนะครับแต่เกมล่าสุดในฐานะเจ้าบ้านเนี่ยก็สามารถเปิดบ้านยันเสมอกับปอร์โต้มาได้ถือว่าไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนนะครับผมชาเวสสิบนัดหลังสุดในฐานะทีมเยือนเนี่ยก็ชนะมา หนึ่ง เสมอ สี่ แพ้ไป ห้า นะครับทำเงินไปที่ ห้า เกมแล้วก็เสียไปที่ ห้า เกมสถิติเกมเยือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพราะพวกเขาเนี่ยไม่ชนะใครนอกบ้านมา เก้า เกมติดต่อกันเข้าไปแล้วนะครับมาดูสภาพความพร้อมล่าสุดของทั้ง สอง ทีมนะครับผมเกวิเซนเต้จะขาดแค่กิโก้วีลาสโบอัสนะครับผมและก็เซคารอสปากันหลังที่มีอาการบาดเจ็บที่เหลืออยู่ในสภาพพร้อม สิบเอ็ด ตัวแรกนัดนี้ก็ไม่น่าจะปรับเยอะนะครับเทียบกับนัดล่าสุดที่บุกไปเสมอกับคาซาเพียมา ศูนย์ศูนย์ น่าจะใช้ระบบ สี่ สาม สาม นะครับสามประสานกองหน้าจะเป็นทางด้านของทิชานี่ตูเล่ เฟลิกกอเรยาและมูริโลนะครับส่วนทางฝั่งชาเวสเนี่ยกิมากองกลางก็พ้นโทษแบนกลับมาแต่จะไม่มีคาฟูเฟเต้กองกลางและบูโน่โรดิเกสกองหลังที่บาดเจ็บนะครับขณะที่ซันโดครูซปราการหลังและก็เอ็กเตอร์อาร์นันเดสกองหน้าตัวเก่งต้องรอทดสอบความฟิตน่าจะใช้ระบบ สาม ห้า สอง นะครับตัวรุกเนี่ยคาดว่าจะเป็นเอร์นันเดสประสานงานกับโชกองหน้าบราซิเลียนแดนกลางเนี่ยจะใช้เจ้ากอเรยาและซันโดครูซพร้อมลงทำเกมนะครับกิวเวเซนเต้สามนัดหลังผลงานไม่ธรรมดานะครับเพราะพวกเขาเนี่ยสามารถยันเสมอยักษ์ใหญ่อย่างปอโต้มาได้และล่าสุดก็บุกไปเสมอกับคาซาเพียมา ศูนย์ ศูนย์ ส่วนทางด้านชาเวสเกมล่าสุดก็โดนอาโลกาบุกมาถล่มเละเทะมา ห้าต่อหนึ่ง นะครับสถานการณ์ตอนนี้ล่อแหลมตกชั้นปัญหาอยู่ที่เกมรับที่เละเทะนะครับเป็นทีมที่เสียประตูเยอะที่สุดในลีกตามฟอร์มก็เป็นกิลวิเซนเต้นะครับที่ดูดีกว่านัดนี้เล่นในถิ่นด้วยน่าจะเบียดชนะไปได้ครับเกมนี้ฟันธงครับจัดไปที่กิลวิเซนเต้สกอร์ที่ผมคาดการณ์กิลวิเซนเต้จะเปิดบ้านตบทางด้านตบทางด้านชาเวสไปที่ สองหนึ่ง ครับ ถึงคู่สุดท้ายกันแล้วนะครับผมกับศึกเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกระหว่างแรนดอสพบกับทางด้านมิดทิแลนด์นะครับเตะกันที่สนามเซฟเฮาส์ปาร์คแรนดอสเวลาตีหนึ่งราคาบอลเนี่ยเปิดมาที่มิดทิแลนด์เป็นฝ่ายต่อครึ่งลูกมาดูตารางคะแนนของทั้งสองทีมเริ่มที่เจ้าบ้านแรนดอสลงเตะมา ยี่สิบ นัดชนะมา ห้า เสมอ เจ็ด แพ้ไป แปด ได้มา ยี่สิบสอง เสียไป สามสิบห้า มีอยู่ ยี่สิบสอง แต้มตอนนี้อยู่อันดับที่เก้านะครับส่วนทางฝั่งมิดทิแลนด์ลงเตะมา ยี่สิบ นัดเท่ากันชนะมา สิบสาม เสมอ สาม แพ้ไป สี่ ได้มา สามสิบเก้า เสียไป ยี่สิบสาม มีอยู่ สี่สิบสอง แต้มตอนนี้อยู่อันดับที่สามนะครับผลงานการพบกันของคู่นี้ สิบ นัดหลังสุดก็เป็นทางฝั่งมิดทิแลนด์ที่ทำได้ดีกว่านะครับโดยเอาชนะทางด้านของแรนดอสไปที่ ห้า เกมแล้วก็เสมอกันไป ห้า เกมไม่เคยแพ้กับแรนดอสเลยนะครับแต่ที่น่าสนใจอยู่ตรงนี้นะครับผมคือ สาม เกมหลังสุดที่เจอกันคู่นี้จบเสมอทั้ง สาม เกมเลยนะเนี่ย มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทั้ง สอง ทีมเริ่มที่เจ้าบ้านแรนดอสนะครับผม สิบ นัดชนะมา หก เสมอ หนึ่ง แพ้ไป สามแรนดอสทำเงินในบ้านไปที่ สาม เกมนะครับผมแล้วก็เสียไปที่ สาม เกมเกมล่าสุดก็บุกไปแพ้กับรีบอกมาที่ สามศูนย์ ทำให้พวกเขาเนี่ยโดนหยุดสถิติชนะรวดมา ห้า นัดติดต่อกันลงไปแล้วส่วนทางฝั่งมิดทิแลนด์นะครับผม สิบ นัดชนะมา ห้า ไม่เสมอใครแล้วก็แพ้ไป ห้า นะครับผมทำเงินไปที่ สี่ เกมแล้วก็เสียไปที่ สี่ เกมนะครับสองเกมล่าสุดของเขาก็สามารถเก็บชัยรวดทั้ง สอง เกมเลยนะมาดูเกมในบ้านของทางด้านแรนดอสกันบ้างนะครับผมในบ้านของพวกเขา สิบ นัดหลังสุดชนะมา สี่ เสมอ สอง แพ้ไป สี่ ทำเงินในบ้านไปที่ สาม เกมเท่านั้นแล้วก็เสียไปที่ สี่ เกมนะครับสามเกมหลังสุดในฐานะเจ้าบ้านของพวกเขาชนะรวดทั้ง สาม เกมเลยนะส่วนทางฝั่งมิดทิแลนด์นะครับผมในฐานะทีมเยือนนะครับผม สิบ นัดหลังสุดชนะมา หก ยังไม่เสมอใครแล้วก็แพ้ไป สี่ นะครับมิดทิแลนด์ทำเงินนอกบ้านไปที่ ห้า เกมแล้วก็เสียไปที่ สาม เกมเท่านั้นนะครับมาดูสภาพความพร้อมล่าสุดของทั้ง สอง ทีมนะครับแลนดอนเนี่ยจะได้เวสเซนดัมเมอร์ปราการหลังตัวหลักพ้นโทษแบนกลับมาแต่คาดว่าจะยังไม่มีมิเคลเอ็มพีเดอร์สันนะครับแล้วก็เอ็ดการ์บาบายานกองกลางเนื่องจากอาการบาดเจ็บวันนี้เนี่ยน่าจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับกองหน้าคู่จะเป็นทางด้านของโมฮัมเหม็ดฟูเซนีและสตีเฟนโอเดแดนกลางตัวหลักจะใช้ลัสโซจอห์นบิเยอร์เคนเกนและซิเมนนอตลี่นะครับเป็นตัวทำเกมส่วนทางฝั่งมิดทิแลนด์คาดว่าจะยังไม่มีกองหน้าอย่างมาโรนี่นะครับกับอิมิเลโนมาติเนสกองกลางและเฮนริกดันสการ์ดกองหลังที่มีอาการบาดเจ็บขณะที่ปอลินโยกองหลังตัวหลักก็ยังไม่พ้นโทษแบนกลับมานะครับวันนี้น่าจะใช้ระบบ สี่ สี่ สอง กองหน้าคู่เนี่ยจะเป็นโอราบินฮิลเซนและโชเกซุงนะครับแดนกลางจะใช้ตัวหลักอย่างโอลิเวอร์โซเรนเซนพร้อมลงทำเกมแลนดอนนั้นล่าสุดก็เปิดเกมสู้กับวีบอกได้สูสีนะครับแต่ว่าคู่แข่งเฉียบคมกว่าเป็นฝ่ายชนะไปอย่างเด็ดขาด สามศูนย์ ยังไงก็ตามนะครับของเกมแรกของครึ่งหลังซีซั่นเนี่ยพวกเขาก็ทำผลงานชนะได้ทั้งสองเกมนะครับด้านมิดทิแลนด์ทำผลงานชนะมาสองนัดติดรวมการชนะโคเปนเฮเกนนัดล่าสุด สองศูนย์ นัดนี้เนี่ยน่าจะสู้กันได้สูสีนะครับแลนดอสสามนัดที่ผ่านมาน่าจะผลงานไม่เลวนะครับยังไงก็ตามนะมิดทิแลนด์ขุมกำลังแข็งแกร่งกว่า แม้การเล่น สาม เกมที่ผ่านมาจะยังไม่เข้าที่นะครับ แต่ก็ชนะได้ถึง สอง นัดนะครับ น่าจะเดินหน้าเก็บ สาม แต้มได้อีก เกมนี้ฟันธงครับต่อไปที่มิดทิแลนด์สกอร์ที่ผมคาดการณ์นะครับมิดทิแลนด์จะบุกมาตบทางด้านของแรนดอสไปที่หนึ่งประตูต่อสองนะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับ ห้า คู่นี้ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมจะเชื่อเฮียโจกี่คู่หรือจะสวนเฮียโจกี่คู่ก็ลองมาคอมเมนต์กันนะครับก่อนจากกันวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับช่องเฮียโจบอลเต็งกันด้วยนะครับเดี๋ยวนี้เฮียโจก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ ห้า คู่เช่นเดิมนะครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ